อ่ะมาจากคุณนาดูซิว่าจะ กำจัดเยมดแดงพญามดอะไรสักหนึ่งอย่างนะคะทุกคนกำจัดได้หรือเปล่าคิดว่าก็น่าจะยังไม่ได้กำจัดได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งคือนางอยู่บนปกใช่ไหมนางอยู่บนปกแอนิเมชัน ดีเจผมแดงก็ดูทรงก็น่าจะลากยาวพอสมควรนางน่าจะเฮ้ยหรือว่า แมว หรือว่ายีเจผมแดงไม่ได้เป็นพญามดแต่เป็นจอมปีศาจแต่มากินพญามดไหมอาจจะหรือเปล่าไม่รู้เพราะดูเหมือนว่านางดูทรงเป็น last boss นะเป็น last boss นั่นก็คือนางไม่น่าจะโดนกำจัดง่ายๆคิดว่าก็น่าจะดึงเชงไปนานพอสมควรกับยีเจผมแดงโอเคไหมทุกคนอ่ะว่าไปดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรไปจากกับดินแดนไข่มุกอัศจรรย์ EP ที่19ค่ะ ไม่เห็นไม่เห็น โอเค ตอนที่19อันนี้หนูเหรอ ป๋าสภาพ เมื่อกี้มดเห็นไหมแสดงว่าเยเจผมแดงไม่ใช่มด นางอาจจะมาจากเผ่าปีศาจเยเจผมแดงนะ แน่ๆแหละ มดอีกตัว
ไม่มีธาตุน้ำจริงด้วย
ทิ้งพิกัดการเคลื่อนย้ายไว้ที่นี่เผื่อเอาไว้ก่อน
ตรงนี้แล้วกัน
จุด teleport เฮ้ยพูดถึงแล้วอยากเล่นเกมแนว Open World อ่ะ เม <laughs> จุด teleport อ้าวยีเจนี่เป็นหุ่นเหรอ อ้าวเธอเห็นเนาะอ๋อยีเจนี่คุมหมอคุมที่นี่นะยีเจคุมที่นี่อ๋อ
ว้าวคริสตัล
หลุมพวกนี้ไม่มีรูปแบบตายตัว ทำได้แค่สำรวจทีละหลุม
เฮ้ย เลือกตามความรู้สึกก่อนเดินตรงไปทางเดียวตลอดไม่ผิดแน่
มันก็ทางเดียวหมดเลย
อันนี้ อันนี้ ใครหลอกก็ฟังคนนั้นสิ
ก็ได้
เธอก็หล่อทั้งคู่นั่นแหละ
เฮ้ยนี่เฮ้ยเจ้านี่มันแซงทำเคร่งขรึม
ไม่รู้จักโต
ปัญญาอ่อน
เป็นอะไรไป
เดี๋ยวพวกเธอหลงอยู่ในนี้แน่นอน อ๋อหลงไม่ได้มีจุดวับ ดอกไม้กินคน เออ จิบจิบ โอ้ยจิบจิบ เอ้า ทำไมหนีกันล่ะ เอ้า เป็นด่านๆไปปะ
เจ้ารู้สึกไหมว่าที่นี่ร้อนมากอะ
อ้าว อ้าว
ระวัง
อ้าว ลาวาก็ปะทุอีก เออ เออเออเปลี่ยนเป็นชุด ส้มชุดส้ม
ผู้อาวุโสเผ่าพงไพรเคยพูดว่าผลึกคริสตัลแห่งชีวิตจะกลืนกินพลังชีวิตจากสิ่งมีชีวิต ค้างคาวจึงไม่กล้าเข้ามา
เอาแล้วเธอจะไม่โดนกลืนกินเหรอ
ว้าว เอ๊ะจะว่าสิ่งนี้คงมีค่ามากใช่ไหม หากเราเคาะเอาไปสัก 2-3 อันดีกว่า
เดี๋ยวเคาะ
เจ้าเคาะจริงๆเหรอโอ้สมเป็นคนขี้เหนียว
เผ่าพงไพรไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามเคาะ
เธอ เอาก้อนเล็กๆนะไม่ได้เหรอ
ในผลึกคริสตัลแห่งชีวิตมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมาก น่าจะมีประโยชน์อยู่
มาละ นี่เหรอมดเนี่ยตัวต้นเรื่องเหรอ เออ อุ้ยผมปล่อยหวานขาดไปเลย ยังอยู่ยังอยู่ ตัวแค่เนี้ย
มดดูดกลืน มีแค่ตัวเดียว ลองดู เฮ้ยพี่มด
ข้าจะทดสอบพลังมันเอง
อ๋อก็ตัวใหญ่อยู่ ไม่ตอนแรกฉันนึกว่าจะใหญ่กว่านี้ หรือเดี๋ยวนางขยายร่างได้ปะ
เฮ้ย โกรธมดพลังกัดกร่อนรุนแรงนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จู่โจมที่เอว
เออ เรียบร้อยจิบแค่นี้เลย ง่ายเกินไปปะ เดี๋ยวมีอีก
ตบะระดับ4
แล้วเธอเอามาโดนทำไม
ล้วนเป็นพลังชีวิตบริสุทธิ์ เหมือนนิสัยของพวกมันจะคล้ายกับมดมาก พ่นกรดมดได้ทั้งเปลือกนอกก็เหนียวมากด้วย มีเพียงส่วนเอวและหน้าท้องที่ค่อนข้างบอบบาง เอ๋ โอ้ย นี่ก็คือลิ่มชีวิต ลูกศรที่ลี่ยวนใช้ก่อนหน้านี้เหมือนว่าหัวศรจะทำมาจากสิ่งนี้
อ๋อ
น่าจะใช่
ก็เก็บ
ผู้อาวุโสสี่เคยกล่าวว่าลิ่มชีวิตมี5ชนิดสีเขียวใสสีเขียวสว่างสีมรกตสีเหลืองสีแดงถ้าแลกผลึกคริสตัลแห่งชีวิต2อัน ก็เท่าลิ่มชีวิตระดับเทพสีแดง2อัน
อ๋อเหรอ
ถ้าเปลี่ยนเป็นลิ่มชีวิตสีเขียวใสระดับต่ำสุด ก็ต้องใช้ 20,000 อัน
20,000 อันเหรอ นี่ต้องฆ่าลิง
อ๋อมามีเป็นกองทัพอีก
ฟังจากเสียงแล้วมีอย่างน้อย 200-300 ตัวดูถ้าไม่ต้องให้ถึงปีต่อๆไปแล้ว พอดีเลยทดลองการโจมตีกลุ่ม
ได้
เออเออสไหวหรอ ไหวแหละ
ให้เป็นหน้าที่ข้าเอง วงจากพายุเพลิง
เออ เออเออ
เฮ้ย
นี่เขาใช้ธาตุลมและธาตุไฟ เออเออเออ ก็แค่นี้เหรอ
ฮ่า
อ๋อไอ้พวกนั้นออกมาไม่ได้อัดรูไว้
ก็ไม่เท่าไหร่เองนี่
เอา
ด้วยพลังเนี่ยคงทนได้ไม่นานเนี่ย
อ๋อ
ไปเก็บลิ่มชีวิต
ไม่ถูกสิ ถ้าง่ายขนาดนั้นจริงๆมันคงคุกคามเผ่าพงไพรมาหลายพันปีไม่ได้
เฮ้ย
เออ
มีอะไรไม่ถูกกันน่ะดูวิชาของข้าสิ
มันมีตัวใหญ่อีกใช่ไหมสว่าอีพวกนี้ตัวเล็กไป เห็นไหม
เป็นการจู่โจมทางจิต
มันมีตัวใหญ่อยู่
ตามไป
ไป
แต่ไม่ใช่ยีเจนั่นใช่ไหมไม่ใช่ยีเจหรอ หรือยีเจ ยีเจเป็นพญามดหรอ
แปลกนะ มดดูดกลืนหายไปหมด ข้าเพิ่งจะเริ่มเองนะ
ขึ้นเสียงประหลาดนั่น เรียกพวกมันทุกตัวไป
ฮะคงกลัวถูกข้าฆ่าตายอ่ะ โชคดีลิ่มชีวิตถูกข้าเก็บไว้แล้ว
จากสถานการณ์ตั้งแต่เข้ามา ถ้ำส่วนลึก คงเป็นรังของมดดูดกลืน
ฮะ แบบนี้ก็หวานหมูสิเมื่อถึงรังแล้วจะได้เอาลิ่มชีวิต20,000 อันมาจะได้ไม่ต้องไปหาอีกไง
ไม่รู้จัก
อย่างเจ้าเรียกอิจฉา การโจมตีแบบกลุ่มเจ้ายังห่างจากข้านัก
เออเอา
เฮ้ยนี่รอข้าด้วย
เธออย่ามั่นหลาย เธออย่ามั่นหลายเดี๋ยวเจอยีเจอีก เจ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 นั่นเป็นนางพญานะ
ข้าบอกแล้วเจ้านำทางมาผิดแน่ ตอนนี้เป็นไง มดดูดกลืนสักตัวก็ไม่เห็น
เจ้าไม่รู้สึกว่ามันเงียบไปเหรอ
หา โอ้โห
นี่ไงมีตัวใหญ่อยู่
ระวัง
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย หรือเท่ากันเท่ากันเหรอ นี่มดผู้อาวุโส
พลังน่ากลัวนะมดดูดกลืนสองตัวนี้แข็งแกร่งกว่า
มีสองตัวที่ไหนอะ มีอย่างน้อย20,000ตัวต่างหากอะ
อ๋อ อ๋อ นี่ไงตัวใหญ่
ผู้อาวุโสสี่ท่านไม่ได้ตั้งใจให้ศิลาแห่งชีวิตสองชิ้นแก่พวกเขาใช่ไหม
อ้าว
แน่นอนว่าไม่ใช่ หากพวกเขาทำภารกิจที่เราขอสำเร็จ ก็ต้องให้พวกเขา ศิลาแห่งชีวิตระดับเทวาเปรียบได้กับการมีอยู่ของเวสสัตราผู้อาวุโสที่อยู่ระดับ10ขึ้นไปจึงสร้างขึ้นได้ชิ้นเดียวเมื่อสิ้นอายุไขย่อมส่งมอบให้โดยง่ายมิได้
หวังว่าพวกเขาจะปลอดภัยออกมานะ
จากพลังของพวกเขาขอแค่ระวังตัวและรอดออกมาได้น่าจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ครั้งนี้ มีตัวแปรใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยตบะของพวกเขา เกรงว่าจะรอดกลับมายาก
รอดค่ะชิว
ตัวแปรใหญ่ ตัวแปรใหญ่อะไร
ๆดีเจเหรอ
ข้ารู้สึกถึง ความน่าสะพรึงกลัวอันใหญ่หลวงที่ดำรงอยู่ในโลกใต้พิภพ ที่แม้แต่พวกเรา ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้
ก็ยีเจนั่นแหละ
อะไรนะ
แต่ยีเจนั่งยังไม่ออกมาหรอกคิดว่า นะ
พลังแข็งแกร่งนักสอนอัศนีและดาบวายุไม่มีผลกับพวกมัน
ต้านทานคุณสมบัติระดับศักดิ์สิทธิ์ได้
ทำไงอ่ะ
ตัดปัญญาตัดเสน่หา
เออ
ไม่ได้ผลงั้นเหรอเป็นไปได้อย่างไร
เธอต้องแปลงร่างปะ
ไร้สาระพวกมันไม่มีสมองจะตัดอะไรอ่ะ
แปลงร่างเป็นชุดส้มไง เออ อันนี้ก็มังกรหรืองูคะมังกร
<laughs> ดูแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น รวยแล้วลิ่มชีวิตเพียบเลย
เออ ยังเรียกมาได้อีกเหรอ มีมาได้อีก หมดแล้วไฟหมด
การโจมตีด้วยเสียงนี้กระทบการรวบรวมพลัง ข้าใช้พลังไม่ได้แล้ว
มดดูดกลืนที่นี่ข้าไม่หมดสักที
เป็นแบบนี้ต่อไป <coughs> ผู้อาวุโสใหญ่เล่นพวกเราซะแล้ว
เดิมทีเป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่เหรอ
ทำไงอ่ะ
ใช่แล้ว
ลมพลัง ไฟฟ้าช็อต หรอ
นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ
ต้องการต้องการ ต้องการ
ผู้อาวุโสใหญ่ สายจากอาณาจักรปีศาจรายงานว่าเมคาปีศาจรวมตัวกันเคลื่อนไปทางศาลบรรพชนอาณาจักรปีศาจเกรงว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหญ่
ฝั่งปีศาจก็จะ
อ๋อ
ลุกฮือแล้วเหรอ
เข้าใจแล้ว เจ้าและกองทัพอัศนีทั้งห้าจงทำตามแผน อย่าให้ผิดพลาดเด็ดขาด
ขอรับ
ดูท่า ข้าต้องรีบหายจากการบาดเจ็บ จึงจะรับมือกับความวุ่นวายต่อไปได้ หลานเกอ ฝ่าหวา หนทางต่อจากนี้ ขึ้นอยู่กับตัวพวกเจ้าเองแล้วนะ
เออ ก็คือรับทันสวรรค์ฝ่านันเคาะเหรอ อ่ะฝากไว้เท่านี้ดึกๆค่ำคืนแล้วนะฮะต้องไปหลับไปนอนนะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะมันจอดได้นะอ่ะก็ไม่รู้ว่าหลานเกอกับฝ่าวาจะสามารถผ่าดงมดได้หรือเปล่านะคะทุกคนฉันว่าน่าจะผ่าดงมดได้แต่ยีเจผมแดงน่าจะยังไม่ออกมาเนื้อปะยังไม่ออกมาไม่พอถ้านางออกมาเลยอ่ะอย่างที่ยีลุงนั้นบอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะต่อกรได้ขนาดลุงข้างบนยังต่อกรไม่ได้แล้วยีสองคนนั้นจะต่อกรได้ที่ไหนล่ะ คิดว่านางน่าจะยังไม่ออกมาเพราะนางน่าจะเป็น last boss เลยปะ หรือนางจะออกมาเลยพอ last boss จริงๆแล้วคือจะมีฝั่งเผ่าปีศาจอยู่ปะไม่แต่ฉันมีความรู้สึกว่ายีเจ๊ผมแดงมันน่าจะเชื่อมโยงกับเผ่าปีศาจไหมเพราะว่านางขึ้นปกไง นางขึ้นไปอยู่บนปกแอนิเมชันดังนั้นคือตัวละครไหนที่ขึ้นเป็นปกแอนิเมชันอ่ะค่อนข้างที่จะ เป็นตัวละครสำคัญเอางี้ เนี่ยเนื้อมันเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยปกตอนท้ายอ่ะปกตอนท้ายเธอปกที่ขึ้นแนะนำอ่ะเห็นปะ มันก็มีเจ๊ผมแดงด้วยดังนั้นคือก็เลยคิดว่า นางน่าจะยังไม่ออกมาตอนนี้คือนางอาจจะ อ๋อสนุกดีจังเลยเห็นพวกเขาสู้กันบาบาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยออกมาไหมปล่อยออกมาอะไรแบบนี้แต่ก็น่าจะกระอักอยู่พอสมควรเพราะมดเยอะนะทุกคนก็ไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าฝั่งของเผ่าปีศาจเองก็เริ่มเคลื่อนขบวนเคลื่อนทัพตั้งเขาตั้งอะไรแล้วนะจ๊ะทุกคนโอเคไหมก็คิดว่าน่าจะไปเทือกๆนั้น ก็ต้องรอก่อนต้องรอให้ ฝั่งของพระเอกเขาทะลุขั้นระดับ9ก่อนแล้วค่อยมาสู้กับยีเจ๊ผมแดงน่าจะ สมน้ำสมเนื้อมากกว่าโอเคไหมฮะทุกคนตามนั้นปรบมือค่ะ ฝากไว้เท่านี้ละกันคุณนะใครอยากดูต่อเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ได้เลยแล้ววันนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย